สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับในเดือนเมษายน สองห้าหกห้า วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่ชื่อว่า Mystic Dreamer Tarot มาดูให้นะครับ อันนี้จะเป็น box set นะครับ คือ box set นี้ก็จะประกอบด้วยกล่องแล้วก็ภายในก็จะมีหนังสือนะครับ แล้วก็ตัวไพ่นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังไพ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสับไพ่แล้วดูกันเลยนะครับคลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภนะครับ ดูดวงในเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะครับเรื่องการงานได้ไพ่สี่เหรียญนะครับ สี่เหรียญเนี่ยแทนถึงความมัธยัสถ์อดออมนะครับ แสดงว่ารายได้จากการทำงานของคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีมากพอทำให้ใช้จ่ายได้อย่างฟุ่มเฟือย แต่อีกแง่หนึ่งสี่เหรียญก็หมายถึงการลงทุนวางแผนทางการเงินได้นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าแม้ว่ารายได้จะมีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่คุณก็อาจจะมีการวางแผนรายได้จากการทำงานมาแบ่งเพื่อใช้ในการลงทุนนะครับ การเงิน การเงินเจ็ดคทาเนี่ยแสดงว่ายังมีอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องจัดการอยู่นะครับ อาจจะมีเรื่องหนี้สิน เรื่องภาระเงินที่ต้องใช้ แต่ว่าถ้าคุณประหยัดอดออมก็สามารถฝ่าฟันไปได้ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับไพ่สี่เหรียญในใบแรกนะครับ ส่วนใบที่สามเรื่องความรักได้มหาดเล็กคทา แสดงว่าคุณกำลังพบรักกับคนถูกใจกับคนที่วัยเด็กกว่า หรือวัยเด็กกว่ามากๆเลย เช่นห่างกันสิบปีขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครพบรักกับพบรักกับคนที่ต่างวัย โดยเฉพาะเด็กแบบว่างๆนี่ก็จะถูกโฉลกนะครับ สุดท้ายสุขภาพ The Star The Star แทนไพ่แห่งความสมปรารถนาสมหวังนะครับ เพราะฉะนั้นสุขภาพก็ดีแน่นอน หรือในทางกลับกันถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ The Star ก็จะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะพบทางออกของปัญหาสุขภาพที่เคยมีมานะครับ ก็จะจบคลิปของชาวราศีพฤษภเท่านี้นะครับ ขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดี ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ